และพระผู้มีพระภาคก็กล่าวอีกว่า อัคคิเวสนะ เรานั้นหรือจำเดิมแต่เริ่มแสดง กระทั่งคำสุดท้ายแห่งการกล่าวเรื่องนั้นๆ ย่อมตั้งไว้ซึ่งจิตในสมาธินิมิตอันเป็นภายในโดยแท้ ให้จิตดำรงอยู่ ให้จิตตั้งมั่นอยู่ กระทำให้มีความเป็นจิตเอก ดังเช่นที่คนทั้งหลายเคยได้ยินว่าเรากระทำอยู่เป็นประจำ ดังนี้ พระองค์ก็อาศัยสมาธิเมื่อแสดงธรรม การแสดงธรรมของพระผู้มีพระภาคก็จะแตกต่างจากพวกเราพูดคุยกันนะ พระองค์ก็ตั้งจิตอยู่ในสมาธินะ แล้วก็แสดงธรรมด้วย ส่วนพวกเราเนี่ย เมื่อไหร่ก็ตามถ้าพูดมากก็จะฟุ้งซ่านและทำให้ห่างจากสมาธิ ก็จะคนละแบบกัน แต่ถ้าเราฝึกฝนดีๆ ก็มีความเป็นไปได้ที่บางจังหวะเราจะทำได้ เพราะในความเป็นผู้มีสติสัมปชัญญะ พระผู้มีพระภาคก็กล่าวอยู่ว่า เป็นผู้รู้ตัวในการพูดการนิ่ง นั่นหมายความว่าขณะที่เราพูดเราก็จะมีความรู้สึกตัวไปตลอด แล้วก็เคยมีคนเล่าให้ฟังว่าเขาก็ทำได้อยู่ช่วงหนึ่งเหมือนกัน แต่สุดท้ายมันก็ไม่ได้อยู่กับเขาไปตลอด เมื่อไหร่ก็ตามเหินห่างจากการฝึก เหินห่างจากการปฏิบัติธรรมะเหล่านี้มันก็เสื่อม ส่วนที่พระผู้มีพระภาคก็จะกระทำให้จิตตั้งมั่นในขณะที่พระองค์แสดงธรรม และการที่พระผู้มีพระภาคแสดงธรรมไม่ได้จำเพาะเจาะจงกระใครคนใดคนหนึ่งนั่นเอง